สวัสดีครับมาพบกับนัดที่สองนะครับของรายการ ฮีโร่นะฮะ ป่าอยู่ในชุดสีม่วงนะครับ บุกจากขวาไปซ้ายครับเจอกับสิงห์ประโดกครับยูสิบสองครับ มีบอลอยู่ที่สิงห์ประโดกครับ โอ้ยยิงชนเสาอยู่ครับลูกนี้ผิดพุ่งไม่ถึงครับบอลอยู่ที่ฟอนต์ฟอนต์หันหลังครับ ยังเข้าไป โอ้โหพีชยังพุ่งปัดไม่ได้สวยครับ อืมสวยครับพิชิตสกัดออกหลังไหมฮะโดนไปลูกแต่มุมครับ ยังสกัดออกหลังไหมฮะบอล ออกหลังเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งของสิงห์ประโดกครับ โอ้เจ้าสันเขามาแย่งได้ดีฮะ อืมเสียฟาวไปครับ
ในคู่ต่อไปครับ ที่สนามสามครับเดวิดเลบาสบีครับจะพบกับแอคชั่นชูดครับ เดวิดเลบาสบีจะพบกับแอคชั่นชูดที่สนามสามครับ
พิชิตโมงมาได้ครับบอล ยังไม่ถึงเจฟครับ เคลียร์ออกไปครับ สิงห์ประโดกเป็นลูกทุ่มของ Arsaipa ครับ วินเรียกฟาวได้ครับลูกนี้ ได้บอลมาให้ภูริครับภูริโอ้จับบอลยาวไปอันตรายแล้วครับลูกนี้ อืม พิษลังเลครับเมื่อกี้จะออกไม่ออกดีครับอ่า หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสิงห์ประโดกนำ Arsaipa ครับ อะไรครับให้กำลังใจกันครับมีพลาดได้ครับ มันอยู่ที่วินครับ วินทายแนวลึกไปให้เจฟฮะเจฟ โอ้เจฟจะหลังมานิดนึงมาให้ฟอนครับฟอนกลับมาตั้งใหม่ที่ภูริภูริชิปมาลูกนี้ ไม่ได้เปรียบครับแฮนด์ไหมฮะโอ้โหกรรมการไม่ให้แฮนด์บอลครับ ที่ยังรับไว้ได้ครับ อู้จ่ายขวางสนามมาลูกนี้อันตรายครับ ยิงลูกนี้ผ่านหน้าประตูครับ ลูกทุ่มของ Arsaipa ครับ ยิงยิงเฮ้ยโอ้พิษยังโอ้พิษยังตะคุบไม่ได้ครับลูกนี้ วินยังเรียกฟาวได้อีกครั้งนึงครับระยะนี้ ใครจะลองยิงไหมฮะ
เปรมนะคะเปรมใจเย็นลูกใจเย็น โอ้มั่นใจนะ
พี่เจฟ จะรับหน้าที่ยิงฟรีคิกลูกนี้ครับ เจฟน้ำหนักได้ครับแต่ผู้รักษาประตูรับไปได้ครับ เจ้าสันจ่ายไปโอ้ลูกนี้ไม่ถึงใครต้องซัดแล้วครับนั่นแหละครับมาไม่เป็นไรครับโดนไม่ดีฮะ ได้จบครับได้จบครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสิงห์ประโดกนำ Arsaipa วินยังสกัดไม่ได้แต่ว่าบอลยังเข้าทางสิงห์ประโดกอยู่ครับ วิน วินเซตใหม่มาที่พิชิตครับ มาที่ตรงกลาง ลูกนี้เชื่อมกันไม่ติดฮะห่างกันไปนิดนึง นี่พีทยังออกมาดีฮะสมาธิดีครับพีท อยู่ที่ฟอนฟอน คืนมาที่อลิว โอ้โหไปเล่นกัน โอ้โหไม่ลงไปเชื่อมเกมน้องครับ วินเก็บบอลเล่นวินยังเก็บบอลเล่นได้ครับโอ้โห วินยังบังหน้าบอลไปได้ดีครับลูกนี้ บอล เจ้าสารตัดบอลได้ครับเจ้าสารมองแต่ว่าเดี๋ยวบอลตัดบอลไปได้ครับ ได้เป็นลูกเตะมุมครับลูกนี้ของ Arsaipa ครับ โอ้โหวินสกิดไม่โดนเจ็บโอ้โหโดนหัวลูกนี้ครับแต่ว่า สกิดออกบอลหลังบอลออกหลังเองครับลูกนี้ เป็นลูกตั้งเตะของสิงห์ประโดกครับ
บอลเรียกบอลนี่แทงมาให้
วินดักบอลไม่ดีครับวินไปให้เจ้าซานสวยครับเจ้าซานจ่ายไปให้เจ็บเจ็บจับยิงเข้าไปโอ้โหลูกนี้หลุดกรอบไปครับไม่เป็นไรครับ ดีแล้วดีแล้ว
ตรงยาวๆตรงยาว
ไปเลยไปเลย คนเดียวคนเดียวเลย
โอ้โหสิงห์ประโดกลูกนี้ยิงไหมครับดีเขาชาร์จไม่ถึงฮะ ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่ครับ แต่ทางสมาธิลูกไม่ต้องฟังใคร อยู่ที่ตัวเราเองลูก โอ้โหนี่พีทเปิดไม่ขึ้นครับบอลไปอยู่ที่สิงห์ประโดกครับ อยู่ที่วินวินของบอลไม่ได้ครับถ่ายบอลไปฟอนสวยครับฟอน โอ้ฟอนยังมาได้ครับฟอนฟอนแทงให้เจฟสวยครับลูกนี้ยังไงครับเจฟ เจฟเลี้ยงมาตรงกลางโดนกระแทกล้มไปครับได้เป็นลูกฟรีคิกบริเวณใกล้ๆเดิมครับเดี๋ยวลองจูนดูอีกทีฮะ มันจะเป็นวินลองบ้างครับ วินลองเลงลูกนี้โอ้โหยังข้ามขานไปประมาณศอกนึงฮะ ยังตามอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ Arsaipa กับสิงห์ประโดกครับ
บอลมาชิดเส้นดิ ไอ้โน่ไกลอย่างเดียวเลยพี่โน่เออนั่นแหละ
วินจับบอลได้ครับวินร้องโอ้โหลูกนี้ปลิ้นนะแหมบอลมัน บอลแรกมันออกปลิ้นไปนิดนึงครับ
เออนั่นแหละ
อะไรวะ ครู่นะครับสักครู่นะครับบอลหายครับ สัญญาณภาพหาย สัญญาณภาพหายขออภัยโอ้โหโดนยิงลูกนี้แหม
ไปสอดตามมาสู้ด้วย
แหมตัดภาพมาอีกทีเข้าเป็นสองประตูต่อศูนย์ไหมฮะขออภัยฮะ
ไม่ไม่ร้อนเชียร์พี่คอปเตอร์ นี่คอปเตอร์ไอ้กอง
บอลมาอยู่ที่เจฟครับเจฟยังไงครับ บอลอยู่ที่ฟอนครับ บอลมาให้เจฟโอ้โหไม่ถึงครับลูกนี้โดน ตัดบอลมาเจฟยังไปสกัดได้ครับแต่ว่าบอลยังเข้าไปอยู่ที่สิงห์ประโดกฮะ วินตัดบอลไม่ได้วินจะดึงแหมไม่ได้เช็คหลังเมื่อกี้
ไปได้กว้างเนี่ย
ยิง
ยิงเออ ยิง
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 ไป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 
ตามตามตามเลยตามเลย
ดีมาก มอง เจ้าสันมาได้ครับแต่มาได้ครับมาทางด้านซ้ายครับ เจ้าสันมองตัดเข้าในครับแม่พยายามจะกระแทกก่อนครับ ว่าโดนตัดไป เสียเป็น ได้เป็น
เยี่ยม
เป็นลูกตั้งเตะจากประตูฮะ
เยี่ยมใครไปเยี่ยมใคร
ทำไมกรรมการยังไงวะ
เฮ้ย น้ำไปไหนวะ พ่อมันพ่อพ่อ
เจ้าสันเจ้าสันเปิดไม่ขึ้นครับ
ไหวเหรอไหวไหม ไหวไหม เลี้ยวเลี้ยว
หลังเขาเลยหลังเขา
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เออน่ะเล่นกว้าง
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยว
ไปเลยไปเลย โยนเปิดเลย เปิด
เลี้ยวซ้าย
ยิงพีชยังพีชยังมาตัดบอลไม่ได้ครับสวยฮะ บอลอยู่ที่ไอริวครับ
คนนี้ได้สอง
อยู่ที่ฟอนครับฟอน ฟอนโอ้โหฟอนให้ใครครับลูกนี้ไม่
ยิงเลยยิง
สกัดได้ครับอยู่ที่เจ้าอืมสาจะจ่ายให้วินครับแต่คนละช่อง
เกือบไปแล้ว
กองทัพลงสนาม ลงไหม
เอ๊ะอ่าพีทโยกบอลมาครับ ได้เป็นลูกทุ่มฮะ เร็วๆเลยครับ วินวิ่งนำทางมาแล้วครับ อืม ให้ไม่ได้ครับ โอ้โห ฟอนยังงัดอยู่ครับยังไงครับบอล สวยครับ อืมเสียลูกฟาวก็เมื่อกี้บอลไปสะกิดด้านหลังฮะ เป็นลูกฟาวของสิงห์ประโดก
เหนียวเนี่ย
อืมลูกนี้ เร็วเข้าพวดไปนิดนึงโอ้โหพวด
ขึ้นหลังขึ้นหลัง
ยิง
มีหลุดออกนอกกรอบไปครับ
เข้าไปแล้ว
ไปแล้ว
เร็ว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 
โอ้โหคนละช่องครับคนละช่องกับจีโน่ครับลูกนี้ พิชิตเบิ้ลมาให้เจฟครับลูกนี้แรงไปไหมครับ
ยิง
แฮนด์บอลวินครับบอลโดนมือ
ยิงเลยยิงเลย
ชนะ
ใช่
โดกยิงลูกนี้ โดนสกิดบอลเปลี่ยนทางครับ
โอ้ยไม่มีใครรอเสียบเลย วิ่ง
โอ้ยฉีกมาไม่ชัดเลยครับลูกเมื่อกี้
มาแล้วเร็วเร็วยิงยิง ยิงยิง
อยู่ที่วินครับวินเลี้ยงพาบอลมาไม่มีใครช่วยครับ
เร็วเร็วเร็วโอ้โห
ลูกตั้งเตะจากประตูครับArsaipa สองประตูต่อศูนย์ครับ Arsaipaตามสิงห์ประโดก โอ้
ดูตัวด้วยลูกดูตัว
อยู่ที่เจฟครับเจฟยังไงครับ <laughs> เจฟ ล็อกไม่ผ่านนะลูกนี้ บอลอยู่ที่ซาลีน่าครับโอ้โหไม่ได้บอกกันด้วยฮะ
ยิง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 
วินยังสกิดบอลโอ้ยสวยอยู่ครับ โอ้สวยครับช่องนี้จีโน่ทันไหม ยังทันอยู่ฮะวินวิ่งไป support แล้วครับต้องเรียกบอลแม่ไม่ได้เรียกบอลน้องฮะ
เข้าแล้ว
เฮ้ยคิดกันมาเออเรียก สวยสวย ไปเอง ไปเลยไปเลยยาวเลยยาวเลย
ชิดเข้าขวดไปนิดนึงฮะสิงห์ประโดกมาลูกนี้ยิงผ่านเข้าไป ยังผ่านหน้าประตูอยู่ครับชาร์จไม่ทันนะสิงห์ประโดก นำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับสิงห์ประโดกกับ Arsaipa โอ้โหลูกนี้ โอ้พิชิตยังไปสะกิดไม่ได้ครับวินนำพาออกไป ลูกเตะมุมของสิงห์ประโดกครับ โยนเข้าไปลูกนี้โอ้โหมงครับสูงเลยทีเดียวครับ <laughs> นะครับเตะกลับเข้าไปครับ พิษขวาไม่ได้พิษจะเล่นเร็วครับ นานแหละครับ เจอจับบอลแรกไม่ได้เปรียบครับมีเยอะฮะสามตัวอ่าเราชนกันเองครับได้เป็นลูกทุ่มของ Arsaipa ฮะ มันอยู่ที่เจฟครับ ไม่ทันครับลูกนี้ออกหลังไหมฮะเสียเป็นลูกตั้งเตะฮะ ของสิงห์ประโดก
เพราะมันเป็นเพราะว่ามันเป็นไนลอน
โอ้โหเจฟพยายามจะเล่น เกือบได้เหมือนกันนะ
เออทำได้ไง ต้องดึง
ถึงตัดบอลมาได้บอลอยู่ที่พี่เจฟครับโอ้โหเจฟไม่ชิงเล่นก่อน โอ้โหเห็นบอลไหมครับแม่บอลโดนมือซาลีน่าฮะบอลเด้งมาโดนนะ เสียดายครับเมื่อกี้เกือบได้ มีโอกาสยิง
ไปเลยไปเลยคนเดียวคนเดียว
<laughs> อยู่ที่อยู่ที่วินครับวินแทงออกไปให้จิโน่ครับจิโน่แม่เราเข้าเท้าพอดีฮะ จิโน่มองครับตัวทุ่มทุ่มให้ใครครับ โอ้ไม่มีตัวขยับให้น้องเลยครับ โอ้ไม่รู้จะทุ่มให้ใครครับจิโน่ไม่มีใครขยับเลยครับเมื่อกี้
ไปไปไป ไปลูกมา
เตะยังเตะออกมาเอาจิโน่เก็บได้ไหมครับจิโน่
เนี่ยให้มันได้อย่างนี้
บอลบอลอยู่ที่สิงห์ประโดครับ
ขวาขวา ไปไป แม่นแม่นแม่น เฮ้ยโอ้
บิดออกข้างประตูไปครับ ลูกตั้งเตะครับ
ไซโฟไง มันไม่ใช่ มันยิงยังไงก็ไม่เข้าหรอก
โอ้โหมิเต้ให้ใครครับแม่ไม่ได้มอง มีเช็คแล้วปล่อยออกหลังไหมฮะ
เยี่ยม ทำนี้
เตะยังมาสกัดได้ครับบอลอยู่ที่พิชิต ไปลูก โอ้โหโดนชนลูกนี้ครับ ได้ฟาวครับ เยี่ยมมากพิชิตเยี่ยมมากลูก
เหนื่อยเหนื่อย ยังไง
เจฟเห็นหน้าประตูไหมเห็นหน้าประตูไหมเจฟ
สนามสี่คู่ต่อไปไม่มีการแข่งขันนะครับ ที่สนามสามคู่ต่อไปครับเดวิดโรบาร์บีพบกับแอคชั่นชูดครับ
นี่ ไม่มีใคร วิน ล็อกเข้าซ้าย
เดวิดโรบาร์บีพบกับแอคชั่นชูดครับนักกีฬาทั้งสองทีมเตรียมพร้อมลงสู่สนามในเวลานี้เลยครับ
จิ้ม บอลล้นมาหาเจฟครับเจฟตั้งเป้าร้องยิงแม่ลูกบอลบิดออกไปครับ
เดวิดโรบาร์บีและแอคชั่นชูดครับ
สองประตูต่อศูนย์เงี้ยสิงห์ประโดกนำ Arsaipa
มาเลยไปเลย มาเลยไปเลย
มา เจฟต้องยิงนะครับลูกนี้ต้องเข้าแล้วครับนั่นแหละครับมาตามมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับแต่เวลาไม่รู้เหลืออยู่เท่าไหร่เหมือนกันครับ
ยิงมันได้หนึ่ง
สองหนึ่งสามหนึ่งอะไม่แน่ใจสกอร์เหมือนกัน
กับศูนย์
นะฝอนตามไปปั๊มแต่ว่าบอลออกนะฮะแหมหมดเวลาการแข่งขันครับ แหมแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งครับ Arsaipa นี่ครับเดี๋ยวชมกันอีกทีน่าจะประมาณบ่ายสองครึ่งครับ มาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ